หมูโตไวไม่อ้วนเปล่าด้วย A-MAX F
สี่ศูนย์ศูนย์
หมูขุนโตช้า ตัวอ้วนไม่มันหนา ซากไม่สวย ราคาตกถูกกดราคาชำแหละแล้ว เนื้อซีดเป็นน้ำ เนื้อที่ชำแหละแล้ว วางทิ้งไว้น้ำไหลออก น้ำหนักหาย หน้าร้อนเน่าเสียไว เจ้าของฟาร์มหัวเสีย มองหมู ถอนหายใจ หาคนซื้อยาก โดนกดราคา กราฟต้นทุนเพิ่มขึ้น รายได้ลดลง เคยไหมครับ หมูกินจุมาก แต่โตช้า ตัวใหญ่ไม่แน่น เนื้อแดงไม่มา มีแต่ไขมัน เลี้ยงยังไงก็ไม่คุ้ม เสียอาหาร เสียเวลา เสียใจ ถึงเวลาบอกลาไขมันส่วนเกิน ขอแนะนำ A-MAX F
สี่ศูนย์ศูนย์
แร่ธาตุเข้มข้น สูตรเฉพาะสำหรับหมูขุน เสริมกล้าม ลดไขมัน เพิ่มกำไร หมูขุนกินเก่งเป็นเรื่องดี
แต่พลังงานที่กินเข้าไปไม่ได้กลายเป็นเนื้อแดงทั้งหมด โดยเฉพาะพลังงานเกิน จะกลายเป็นไขมันสันหลังและไขมันในช่องท้อง ไขมันนี่แหละที่ทำให้ซากไม่สวย ขายไม่ได้ราคา เสียทั้งน้ำหนัก เสียทั้งรายได้ เราจำเป็นต้องมีตัวช่วยเปลี่ยนพลังงานส่วนเกินที่จะกลายเป็นไขมัน ให้กลายเป็นการสะสมเนื้อแดงแทน
การใช้จะได้ผลดียิ่งขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับโปรแกรมการให้อาหารตามที่บริษัทแนะนำ A-MAX F
สี่ศูนย์ศูนย์
ทำงานยังไง ด้วยแร่ธาตุสำคัญ หก ชนิด สังกะสี เหล็ก ทองแดง ซิลิเนียม แคลเซียม และโซเดียม ช่วยเร่งเสริมสร้างการสังเคราะห์โปรตีน สร้างกล้ามเนื้อแบบแน่น ๆ เต็มตัว ด้วยการใช้พลังงานส่วนเกินที่จะสะสมไขมัน เปลี่ยนเป็นไขมันช่วยลดการสะสมของไขมัน ทั้งไขมันสันหลัง และไขมันในช่องท้อง เปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นกล้ามเนื้อแดง ไม่ใช่ไขมันเปลว ผลที่ได้คือซากหมูแน่น สวย ไขมันบาง รายได้เพิ่มขึ้นแบบจับต้องได้ การใช้จะได้ผลดียิ่งขึ้น เมื่อใช้ร่วมกับโปรแกรมการให้อาหารตามที่บริษัทแนะนำ วันนี้ฟาร์มสุกรทั่วไทย ต่างหันมาเลือก A-MAX F
สี่ศูนย์ศูนย์
เพราะผลลัพธ์ที่เห็นจริง เนื้อแดงชัดไขมันบาง ซากคุณภาพขึ้น เจ้าของฟาร์มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เนื้อแดงขึ้นซัดเลยเด้อ
ขึ้นได้เร็วขึ้น ลูกค้าเอาไปซ้ำและก็แรงว่าชอบแรงนี้
เคยลองมาเยอะ
แต่ตัวนี้เห็นผลไวจริง ๆ อย่ารอให้ขาดทุนถึงจะหาทางออก ลองเลย
A-MAX F สี่ศูนย์ศูนย์
เพราะหมูที่ดีไม่ใช่แค่ตัวใหญ่ แต่ต้องแน่นได้ราคา